นัดฟังผลการชำระหนี้หรือนัดฟังคำพิพากษาในคดีอาญา คือนัดอะไรนะฮะมาฟังกันนะครับ ในคดีหนึ่งนะครับก็คือคดีที่ฟ้องเรื่องฉ้อโกงไปนะครับ ปรากฏว่าทางจำเลยเนี่ยนะ ขอผ่อนจ่ายนะครับในยอดหนี้ประมาณ 400,000 นะครับ พูดง่ายๆก็คือจำเลยเนี่ยรับสารภาพนะครับแล้วก็แถลงต่อศาลว่าจะหาเงินมาชำระนะฮะ ล่าสุดก็ทนายเจก็ไปในนัดของ ฟังผลการชำระหนี้นะครับหรือฟังคำพิพากษานะครับ ตอนแรกเนี่ยนะ ตกลงกันไว้ว่าจะเอาเงินมาจ่ายโดยแบ่งชำระนะครับแต่ว่า ยังไม่มีเงื่อนไขนะครับว่าจะแบ่งชำระอะไรยังไงนะแถลงต่อศาลไว้นะว่า จะเอามาจ่าย ในนัดนี้เนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ย 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทนะ ปรากฏว่า ในวันนัด ฟังผลการชำระหนี้ แม่จำเลยเตรียมเงินมาแค่ 50,000 บาทนะฮะ ไม่ครบแสนนะฮะ ยอดตามสัญญา ที่ตกลงกันไว้นะตามนัดก่อนเนี่ยนะประมาณ 400,000 นะครับ นัดนี้จะจ่าย 100,000 นะตกลงกันไว้ บอกว่า 100,000 เนี่ยนะ หาไม่ทันนะเป็นคนจนนู่นนี่นั่นนะครับผมก็สงสัยว่า มันไม่ได้มาหลอกเราคนเดียวนะไอ้เงินที่ไปหลอกคนอื่นด้วยมีหลายคดีนะครับ มันหายไปไหนหมดนะครับบางทีก็สงสัยนะไอ้พวกนี้เนี่ยพวกมิจฉาชีพเนี่ยนะ มันเอาทรัพย์สินไปละลายไวเหลือเกินนะบอกว่าหาได้แค่ 50,000 นะครับ ก็เลยให้ทางโจทก์เนี่ยนะผู้เสียหายเขาตัดสินใจครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ เพราะถ้าเอา 50,000 แล้วเลื่อนนัด แล้วถ้า นัดหน้าเขาไม่เอาส่วนที่เหลือมาวางหรือว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ ศาลก็จะพิพากษาเลยนะครับเพราะว่าชื่อนัดมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า นัดฟังผลการชำระหนี้ หรือ ฟังคำพิพากษา ท่านผู้พิพากษาเขาก็บอกทางโจทก์นะครับว่าเอ้ย ถ้า 50,000 คุณไม่เอานัดนี้นะผมก็ตัดสินเลยครับนะไม่เลื่อนอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าเอา ก็ไปว่ากันนัดหน้านะครับรอดูว่าเขาจะเอา 50,000 มาวาง แล้วก็ตกลงว่าจะผ่อนจ่ายงวดต่อไปเนี่ยอย่างไรนะครับ บางทีเนี่ย ฝ่ายผู้เสียหายก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็จริง นะครับคือถ้าไม่เอา คุณฟ้องคดีอาญามาเพื่อเอาจำเลยเข้าคุกอะครับนะเพื่อเอาจำเลยเข้าคุกนะครับ ถ้าไม่เอาเงิน ไม่รับเงินหรือจำเลยไม่เอาเงินมาวางไม่เจรจาต่อรองเลยยอมเข้าคุก คุณก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะนอกจากความสะใจที่จะเอาจำเลยเข้าคุกนะเพราะฉะนั้นก่อนดำเนินคดีอาญาเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะหนึ่งคือ ถ้าเขาไม่เจรจาเลยเนี่ยก็เอาเข้าคุกนะครับ สองคือถ้ามุ่งตัวเงินเป็นหลัก แล้วมันไม่ได้ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคุณเลือกที่จะฟ้องคดีอาญามามันไม่ใช่คดีแพ่ง เพราะถ้าฟ้องคดีแพ่งมันไม่มีสภาพบังคับเรื่องจำคุกอะครับต้องไปว่ากันในการบังคับคดีต่อไปไปดูว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางทีก็ต้องตัดสินใจนะครับ นะเอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในคดีอาญาหรือลักษณะนี้ต้องการติดต่อสอบถามก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิป ของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ